เพื่อนมึงคนไหนจะได้เจอ ดื้อไหม
ดือดือ
ดื้อดื้อมากไหม
ดือดือ
ฟังเขาสิฟังกูออกบ่ล่ะวะ
อะ
เขาสิฟังกูออก
อะ
เขาสิฟังกูออกบ่
ออกออกเป็นล่ามให้
เออเออ
ทำท่า74
อุ้ยย่านเขาบ่มักว่ะ
มากมากเขามาก
ย่านเขาบ่มักแหม
มาก พี่อาหยี อันนี้เพื่อนปลาชื่อ
ข้าวจี่เหรอไหนข้าวจี่ขอเสียงหน่อย
สวัสดีจ้า
ไหนอ่ะ
นี่คนนี้คนนี้คนนี้ยกมือแกแดงไหนเขาไอ้ปลา
กี่วัวดิ บี
เออ นี่จ้า ผู้ใดนี่เอ้ยตื่นเบิดขนาดบ่
อย่างก็
ตื่นเบิดมันเป็นผู้ใด
อย่างก็กระเจ้า
<laughs> กระเจ้าอีหยังบ่มีหรอกกระเจ้า
โอ้ยห้าเด็กดัก
มันสิว่าหาแดกดากอิหยังเว้าบ่ม่วน เว้าบ่ม่วน
เอ้ยชอบไอเรอบ้า
ป่าเพื่อนมึงนี่ เลือกข้อมูลเลยเด้อ
ฮะ
อีหยังบ่สูนี่อีหยังของเจ้านี่แม่ห้วยห้าเด็กดักนี่
ป่าเพื่อนมึงน่ะทำร้ายร่างกาย
จักนัดบ่จักนัดบ่จักนัดบ่สูจักนัดบ่สู
พี่ยาหยี
อ่า
พี่ยาหยีเบิ่ง ขนาดน่ะมื้อวานนี้เขาจีมันพาเขาจีไปอั่น ไอ้ขี่มอไซค์น้ำไปซีเบ็ดอยู่เกาะบัดทีนี้เขาจีขับรถอยู่มันเอาปืนมายิงแหม
อือหือ ใช่เหรอคณะเอาปืนอันนี้เหรอนะยิงเหรอ
เขาจี เขาก็นึกว่าเขาจีอั่นตกน้ำ
ออกทะเล
แล้วอั่นปลาทองว่าปลาไหลไฟฟ้าตอดว่าซั้นบ่แม่นเดะมันเอาปืนมายิงเขาจี้เขาจี้เล่นตกลงน้ำสั่นงอกๆเลย
<laughs>
บ่นอะไร
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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 
บ่ได้ตัวแล้วพี่
เพื่อนกู
ยาหยีเบิ่งเด้อบัดทีนี้บ่แม่นก่อนหน้านั้น สิขึ้นรถคันนี้แหละรถคันแบบนี้เลยรถอีป๋าคันที่แบบว่าคันใหญ่ๆสี่ล้อเออนั่นล่ะกำลังสิขึ้นรถแหมมันขับรถเหยียบแหมล้อหลังอะ
เข้ามาโชว์เข้ามาโชว์
มึงกะละกะฆ่ากันให้ตายเลยมันบ่ขนาดจำไว้สิเก็บเงินซื้อปืนเจอกันแน่นะแน่นอน
10 ล้านด้วยไอ้
10 ล้านบ่
นี่เพื่อนกูเพื่อนกูชื่อไฟฉาย
10 ล้านเด้อ
ไหนไฟฉาย
มี
เฮ้ยไม่เสียงเปลี่ยนเฮ้ย
ไหนไฟฉาย
แหมเสียงเจ้าคือเปลี่ยนแท้เนาะ
เฮ้ย เฮ้ยเขินว่ะไอ้เหี้ยเขิน
เฮ้ยสัตว์แต่พวกนี้เห็นหมีไม่ได้เบส
เขา <laughs> เสียง
แล้วแต่งชุดตำรวจกันนะ
เพื่อนเพื่อนกูชื่อข้าวจี
ขนาดมันบ่สมควรได้รับเสียงนี้กับกู
โอ้ยฮาได้ดาวมาห้าขวบมึงเอ้ย
ขนาดมัน
อันนี้ชื่อข้า
ไม่ต้องการเสียงนั้นดอก
ป่ามันเว้าบ่ม่วนน่ะสิเว้าดีนำมันอยู่บ่เบิ่งดู
วจี
หวัดดีไฟฉาย
เอ้ยฉายไอ้ฉายอุตส่าห์รอคิวตั้งนาน
อ่ะอีตะเกียงเอาดีเอาดี
ไอ้ฉายอุตส่าห์รอคิวตั้งนาน
บ่ บ่เห็นเลยเขาเจ้าบ่ลงรถมา
นี่ดูคนนี้
คนไหน คนนี้บ่
เสื้อสีดำคนนี้
ตี
ฉาย
อุ้ยมักผู้ชายใส่เสื้อบาท
ใช่คนละคน
เอ้ยอะไรโอ้ไปเรื่อยเลยอ่ะ
เอาติ
นี่อีตะเกียงคนนี้
คนนี้คือไฟฉาย
เออเนี่ย
ซื้อว่าตะเกียง
คนนี้
คนนี้คนนี้
หรือว่าไฟฉาย
ไฟฉายไม่ใช่ไฟฉาย
คนนี้ติ
จริง
เสื้อสีดำ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มึงจะ whisper ทำไมมึงจะ whisper ทำไมมึงเปิด normal ดิ
ก็ normal แล้วนี่ไง
<laughs>
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยขำอะไรเฮ้ย
ขอลำโพงพอดี907
อะไรวะยังไม่ได้พูดอะไรเลยขำแล้ว
ซื้อข้าวจี่เด้อจ้า
ไม่ ครับลองขำ
เอาเหล็ก
เออเออเปิดลูกฟัง
สูยังมาหัวหลอกกูขนาดมึงซบปากไปเลย
ครับเอ้ยเอ้ย
เอา
สะดุดรัก
ขาเปียครับ
สะดุดรัก
มึง
ไม่ขำเป็นภาษาอีสานได้ไหม
กูยัน
เป็นภาษาอีสาน
ขำเป็นภาษาอีสานได้ไหม
คำภาษาอีสาน
ให้ไฟฉายให้เขาจีร้องเพลงอีสานร้องเพลงอีสาน
บ่ บ่เอาเขิน
โอ้ยสิคืนนี่ยังแม่
หน้าเหมือนแบบ ผู้สาวยิ้มข้าวเหนียวเลย
อีปาก ปากเมาดีเด้อปากว่าหนีมานี่ คน คนนี้บอกว่ามึงว่ามันสิติดต่อให้
ใช่ใช่
อุ๊ย ดื้อบ่นี่
ได้ได้อยู่
ดื้อบ่
ไอ้แต่เขาแบบว่าเขาเป็นคนตลกนะน่าจะเขาเป็น
เอาติเขาก็ตลก
ใช่
โอ้ยมึง กูย้านเขาบ่มักกูว่ะ
โอ้ยเราก็ไปแจงเขามาคง
กูย้านเขาบ่มักกู
เขิน
อีหยังขนาดบ่ต้องมาเลย
ไม่เขินไม่เขินไม่เขินแม่
หนี
มันเขินแม่ห่วย
อุ๊ยผู้ชาย พี่สัว พี่สัวใจเย็นๆนะคะพี่สัว
มึงเปิดหน้ากูเหรอ
เขาจียังไม่ได้เลือกผู้ใดเขาจียังไม่ได้เลือกผู้ใด พี่สัวอย่าพึ่งสิคะ โอ้ย
จะบ้าตายไอ้นี่ก็มาเปิดหน้ากูกูจะนอนโรงพยาบาลมา
เลย
เปิดเพลงนี่
ทำไมเกือบน่ารักจังเลย
แบบน่ารัก
เกือบน่ารักจังเลย
นี่คนนี้แหละที่กูบอกว่าจะร้องเพลงไหวไทยมันจีบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ กูลงไม่เป็นทำบ้าหรือเปล่า
เป็นหยังเสียงไฟฉายคือคอยแท้
ฮะ
เสียงคือคอยแท้
เสียงเบาแท้
เออปกติเพิ่งเสียงดังไม่ใช่เหรอ
เออ
ปกติตะโกนใส่หู
ได้ยินไหม ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยิน
ไม่เสียงหัวใจอะได้ยินไหม
โอ๊ย
เฮ้ย
ถึงกับตีลังกาเลยเหรอ
โคตรแรงอะนะยูชิน
ไฟฉายไฟฉาย
ครับ
ไฟฉายมีผู้สาวหรือยัง
ไม่มีครับอยากเลยครับ
โอเคครับได้กัน
เนี่ย
เพื่อนกูไม่มีทุกภาษาเลยว่ะ
ภาษาหยังเนี่ย
ก็ลอนดอนอันนะภาษาลอนดอน
เดี๋ยวภาษาลอนดอนเป็นจั่งใด
ไอ้ยูชินและภาษาญี่ปุ่น
เราภาษารักครับไม่ต้องบอก
เฮ้ย เฮ้ย มันเขินโดนเขิน
เฮ้ยมึงเล่นมึงก็อยากเขินดิ
มาเอาจริง
เอ้ยมึงร้องเพลงร้องเพลงดิ
ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง
ยังบ่มีแฟนเล่นแฟน
โอ้ยร้องเพลงไหม
เขินแต่ว่า
เขินยังเนี่ย
หัวใจหนู
โดนซ้ำนี่
ที่ข้างๆใครจับจอง
<laughs>
แรงภาษาอะไรกันวะ
บ่มีผู้สาวอีหลีบ่
ไม่
ภาษาอะไรกันวะ
เอ้ย
เต
เงียบดิ
ไอ้กูถ่ายหนังอยู่วะ ต่อเลย
สจีสิร้องเพลง
คุยกับปลาทองนี่ด่าเอาด่าเอา
โอเคครับ เนี่ยอยากฟังอ่ะอยาก
อีปาอีปา
ใช่มึงหลอกอีกแล้วเหรอ
ปา
เอ๊ะ
มึงตาชายกูเนี่ยถ่ายทอดสด
ไหน เฮ้ยมึงออกไปที่มึงโพส ถ่ายหนังอยู่ เอ้ใครก็ได้ถืออันนี้ดิไม้ดิถือไม้ดิ ถือไม้ดิ
เนี่ยค่ะแม่เจ้าของมันนะ
ครับ
ขอพี่ฉายดิพี่ในกางเกง
เฮ้ย
ป้ามึงถ่ายกูนี่แม่มึงไปถ่ายยังคะเจ้า
ถ่ายมึงอยู่
เฮ้ยอีหนูเงียบสิ
อุ้ยคือแต่ว่าเราให้ผู้ชายฟัง รอมาตั้งโดนถ้าให้คนมา โลก ใจมากมากกัน
เจ๊เจ๊เจ๊
รอมาตั้งนานกามาเทพก็ทำงานไปไม่สา ข้างใดก็บ่เห็นมา อายเลยต้องออกแสง
แกถามว่าเห็นไม่เห็นนะแกไปแล้ว
เองว่าผู้ใดก็สิเองดอกว่า
อีมึงบัง
มาพอกันมือนี้คงเป็นโชคชะตา โอ้โลวางามบาดใจ โอ้โห ใจเต้นตึกตึก
กี่โมง
ตึกตึกหยุดอยู่
น่าจะ5 ทุ่ม
เมื่อน้องจ้องมองที่หัวใจ บ่แม่นคนรอคนรอแต่ว่าอายจริงใจเป็นไปได้ไหม มาคบ
ไอ้มันเสิร์ฟใครกูเนี่ย
ยังบ่มีแฟนเล่นแฟนยังบ่มีคนควงแขน เริ่มแรงอายสิแต่ง ยังบ่มีแฟนเล่นแฟนยังบ่มีเจ้าของ
แฟนแฟนแฟน
อยากเป็นเจ้าของ หัวใจก็ของ
อีหนูลงมาอีหนู
ชาดีดาชาดีดาดาชา ชา
ไปแล้วครับ เอา จะตื่นมาเอาเหล็กให้มีเฉย
ฮะ
ตื่นมาเอาเหล็กให้มีเฉย
โอเค เดี๋ยวก็ไปแล้ว
ตึกตึกหยุดอยู่กับมอง
น้องก็ซอยเออ
มองที่หัวใจ บ่แม่นคนหล่อ คนหล่อแต่ว่าอ้ายจริงใจเป็นไปได้ไหม มาคบกัน ยังบ่มีแฟนเล่นแฟนยังบ่มีคนควงแขนหากมันใจมันเลยมาแล้วอ้ายสิแต่งมืออื่นยังบ่มีแฟนเล่นแฟนยังบ่มีเจ้าของหากมันใจสิมาก็ร้องอยากเป็นเจ้าของหัวใจก็พร้อมเพลีย
ว่าแคสแล้ว
แฟนเล่นแฟนยังบ่มีเจ้าของหากมันใจสิมาก็ร้องอยากเป็นเจ้าของ
วางนี่ก่อน ใครแจ้งเมื่อกี้ใครแจ้งเลย
เราเพื่อนของ
เติงเลย
มีแฟนแฟน
มายังบอกมีแฟนแลนแฟน
เขี้ยวมันเขี้ยวอ่ะ
มึงต้องไปหาร้องเพลงใหม่ไทยมาจีบมันแล้วเลยใช่
ได้
ได้
เออขอเบอร์สาวด้วยเฮ้ย
ใช่
เอา ขอเจ็บเฉียบขอเจ็บเฉียบขอเบอร์ขอเบอร์
ไปของมันบ่มีคนเลย
ได้มึง
การจากลา ได้ยินไหมไม่มันผิดได้ ไม่หายแล้ว ได้ยินไหมได้ยินยังได้ยินยัง
ได้ยิน
ได้ยินได้ยิน
เข้าใจเนาะนี่มีของขวัญมาฝาก
น้องมันทำอะไร
โอ้ยมังคุดทุกเป็นอีหยังก็ว่าป้าป้อมนี่
ขโมยยัง
หนี เพราะเขาจีโร่กัน
1 นาที1 นาทีออก
หนีดูหนีดู
เออไปกันได้ปะ
กัน
ขอมาดูนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก ได้ยินไหมนี่
ได้ยิน
เบอร์อีหยัง
กูลืมบอกเรา
6038
ไม่ใช่
เบอร์
มึงกด
70072
70072กูไม่เข้าแล้วนะถ้าเข้ามาก็มาเล่นกับไอ้ชายเลย
บอ
ไปนอน
มึงก็ไปน้ำกู
ไปไซล่ะ
มาเล่นน้ำกูเนี่ย ไปกันเด้อทุกคนบ๊ายบาย
โอเค เจอกันนะครับ